เจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลนัดเจอกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ประจำวันที่ 18 มกราคม เวลาตี 3ตรงครับ มาที่เจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลกันก่อนนะครับ ช่วงนี้เริ่มกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มครับสำหรับเจ้าบ้าน ผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือน ก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ เดินหน้าคว้าชัยกลับมาติดฝาบ้านได้หลายเกม จากภาพรวมเกมนี้โอกาสชนะของพวกเขามีสูงมากครับ มาที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลสาริกาดงนะครับ ฟอร์มตกลงไปแบบน่าตกใจครับ มองรวมๆแล้วตอนนี้ทีมเยือนนิวคาสเซิลสถานการณ์รวมไม่ค่อยดีครับ ยิ่งเกมนี้ต้องโคจรมาพบกับไอ้ปืนใหญ่ที่ฝีเท้าตอนนี้กำลังดุเดือด ถ้าเกมรับของนิวคาสเซิลไม่ดีพอแล้วก็ ผมว่าเกมนี้ไม่น่ารอดครับ เกมนี้มองแล้วอาร์เซนอลนอนมาครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ